ค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาบรรยายลักษณะของคนมีองค์นะ ก็ในแบบฉบับของแม่หมอให้ฟังแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วมีคน มีคนพูดถึงเรื่องราวของลักษณะของคนมีองค์มากมายบนโลกโซเชียลเนาะ ซึ่งจริงๆมันมี มันมีลักษณะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะว่าองค์แต่ละองค์เนี่ยเขาก็มีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ว่ากันถึงเรื่ององค์นะ ไม่เกี่ยวกับพญานาคหรือพญาครุฑนะคะ เอาเฉพาะองค์ องค์เทพทั้งหลายแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทพฝั่งฮินดู เทพฝั่งจีน เทพฝั่งไทย พระอรหันต์ พระอริยเจ้าก็แล้วแต่นะ เราพูดถึงลักษณะของคนมี มีองค์นะ ส่วนใหญ่เนี่ย ลักษณะของคนมีองค์เนี่ย ถ้าคุณสังเกต ลองสังเกตตัวคุณเอง ถ้าคุณเข้าข่ายในลักษณะที่ ที่แม่หมอบอกเนี่ย ก็คือคุณก็เป็นคนที่มีองค์นี่แหละค่ะ แต่อาจจะอาจจะไม่ได้พูดรายละเอียดจนครบถ้วนนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะแค่คร่าวๆเนาะ คร่าวๆนะ อ่ะ ก็ลองฟังฟังดูกันเนาะ ยังไงก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางเนาะ แนวทางในการปฏิบัติที่ถูกที่ควรได้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์เนาะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ลักษณะคนมีองค์เนี่ยจะเป็นอย่างไรหนึ่งละนะ แม่หมอว่าเป็นคนที่ นอบน้อมถ่อมตนในตัวเองอ่ะ เป็นคนที่จิตใจจิตใจดีอ่ะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะ มีความเมตตากรุณาสูง คือภายนอกกับภายในมันจะดูแตกต่างกันนะคะ <laughs> คือเขาจะเป็นคนที่ คุณจะเป็นคนที่มี มีความจริงใจนะ มีความทรนง มีความดื้อในตัวคุณเองนะ แต่ใน แต่ในขณะเดียวกันคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่จริงใจกับทุกๆคนนะ ไม่ตอแหลนะ ไม่ตอแหลนะคะ ไม่ชอบแบบประจบเอาใจใคร แต่ว่าใบหน้าของคุณอ่ะ คุณสังเกตนะหน้าท่าทางผิวพรรณของคุณอ่ะ มันจะมีออร่านะคะ มันจะรู้สึก ดูมีบารมี ดูมีความเป็นผู้นำ ดูมีความดุ ดูมีความน่าเกรงขามนะคะ ดูเห็นแล้วคนน่า น่าเกรงกลัวนะคะ หน้าของคุณอาจจะดุหรือตาของคุณอาจจะดุนะ ถ้าคุณจะเป็นสายที่ลงมาปราบมาร สายที่เป็นเหล่านักรบทั้งหลายนะ จะเป็นอีกลักษณะแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นสายที่เกี่ยวกับบรรลุอรหันต์ทางธรรมหน้าคุณก็จะออกจะแบบ เอาแบบกลางๆ แบบมีออร่า ออร่า แบบใจดีเมตตาหน่อยนะ เออ แต่ทีนี้ในความที่มีออร่าของคุณอ่ะ มันก็จะ มักจะทำให้คนอิจฉาหมั่นไส้คุณอ่ะ คุณไปอยู่ที่ไหนเชื่อเถอะ มันจะมีคนชิงชังและหมั่นไส้คุณ มันจะมีคนไม่ชอบคุณ มีคนหาเรื่องคุณตลอดเวลานะคะ เขาเรียกว่าบารมีในตัวคุณน่ะ คุณเป็นคนองค์มีองค์ลงมาเกิด แต่ คนลงคนมีองค์ลงมาเกิดเนี่ย ส่วนใหญ่มาเพื่อที่จะสั่งสมบุญเพิ่ม การสั่งสมบุญเพิ่ม คุณก็ต้องมีอริศัตรูที่ตามมาเยอะแยะเลย เพื่อที่คุณจะได้ปลดปล่อย เจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้น ดังนั้นศัตรูคุณจะมาพร้อมกับรอบทิศในตัวคุณ เจ้ากรรมนายเวรก็จะแห่ตามคุณลงมา ดังนั้นชีวิตของคุณมันจะไม่ได้ราบรื่นนะคะ ชีวิตค่อนข้างจะทุลักทุเลนะ ทุลักทุเล แต่คุณจะเป็นผู้ที่ อยู่รอดปลอดภัยในทุกๆที่นะคะคือใครก็จะทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ใครทำอะไรคุณผลกรรมก็จะสะท้อนกลับคุณจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าคำพูดศักดิ์สิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์คุณพูดอะไรหรือไปแช่งอะไรใครเนี่ยมันมักจะเกิดได้เร็วเนาะด้วยการที่คุณเป็นผู้ปฏิบัติศีลสูงอยู่นะคะเป็นผู้มีบารมีลงมาเกิดคุณอาจจะลงมาเพื่อทำหน้าที่อะไรบางอย่างของคุณซึ่งคุณจะรู้ได้ทีนี้ใครที่คิดร้ายกับคุณนะหรือใครที่คิดไม่ดีกับคุณคุณสังเกตนะกรรมจะสะท้อนต่อเขาไวมากแล้วก็แรงด้วยบางทีคุณไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกแต่จะมีคนมารายงานคุณว่าชีวิตคนเนี้ยดูอยู่ดีเขาทุกข์มากดูเขาย่ำแย่เนาะดูหน้าตาเขาหมองเนาะนั่นจะเป็นผลกรรมนะคะที่เขาทำกับคุณแล้วมันสะท้อนกลับไปหาเขาอะค่ะคุณอาจจะไม่ได้อยากรู้แต่ก็จะมีคนมาส่งข่าวข่าวให้คุณได้รู้เองนะโดยปริยาย เวลาที่คุณอ่าคุณจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะอารมณ์ร้อนใจร้อนด้วย ดื้อเขาเรียกว่าดื้อดื้อและมีทิฏฐิในตัวเองค่อนข้างสูงนะอาจจะดื้อเงียบด้วยบางคนน่ะเป็นบริวารเอกพระแม่กาลีบริวารเอกพระแม่สรัสวดีหรือบริวารเอกท่านยมราชบริวารเอกท่าน ปู่เวทอย่างเงี้ย จะมีความหยิ่งทรนงในในตนเองอยู่พอสมควรนะคะไม่ชอบให้ใครมา มาอะไร มากล่าววาจาไม่ดีนะเปล่ากล่าววาจาหมิ่นประมาทอะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกไม่โอเคมากหรือมาดูถูกดูแคลนคุณแล้วคุณจะเป็นคนที่เคารพต่อบุพการีมีความกตัญญูเป็นเลิศดังนั้นใครที่มาว่าร้ายพ่อแม่คุณคุณจะรู้สึกไม่โอเคมากๆเลยอืมอ่าฮะอันนี้คือลักษณะลักษณะของคนมีองค์ส่วนหนึ่งนะในสภาวะจิตของคุณแต่คุณจะเป็นคนตรงมีความเมตตาธรรมและมีความยุติธรรมมีคุณธรรมสูงอะเป็นคนที่รักใครรักจริงอะอืม รักใครรักจริงปฏิบัติใครก็ตามนั้นพูดอย่างไรก็อย่างนั้นเขาเรียกว่ามีวาจาสัตย์เป็นของตนเองเนาะ เป็นคนที่ถ้าคุณจะปฏิบัติ ปฏิบัตินะคุณจะปฏิบัติไปได้เร็วคุณจะมี sixth sense นะมีจิตสัมผัสจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้เสมอคือเวลาจะเกิดภยันอันตรายอะไรกับคุณน่ะมักจะมีองค์มีเทพ มาดลจิตดลใจมาคอยเตือนคุณไม่ว่าจะรูปความฝันก็ดีนิมิตก็ดีคำพูดของคนก็ดีคำพูดในตัวหนังสือที่คุณเดินผ่านก็ดีคุณจะรู้สึกเอะใจได้นะคะว่าเอ๊ะมันรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะนั่นนะคะคือเขาจะมาเตือนคุณ คุณจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามคุณจะเป็นคนที่โยกย้ายที่อยู่บ่อยเปลี่ยนงานบ่อย ชีวิตจะเหมือนเป็นสมรภูมิ <laughs> เหมือนเหมือนพระธุดงค์อะจรลีไปเรื่อยๆนะคะแต่คุณอยู่ที่ไหนคุณจะปลอดภัยนะปลอดภัยจากพวกภัยพิบัติ ปลอดภัยจาก จากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันชั่วร้ายนะคะการเงินการทองของคุณอาจจะไม่ได้ร่ำรวยหรอกค่ะ แต่ก็เป็นคนไม่ขัดสนนะเป็นคนที่มีรายจ่ายรอบทิศเหมือนเป็นเสาหลักของครอบครัวเสาหลักองค์กรที่จะต้องแบบ มีแต่คนมาขอความช่วยเหลือจากคุณอะเงินมีแต่จ่าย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 แต่คุณสังเกตเงินคุณก็ไม่เคยขาดมือปะ คุณก็ไม่ต้องถึงขั้นว่าอดข้าวสองวันสามวันปะคุณก็มีกินมีใช้ตลอดเขาก็จะให้คุณตลอดยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าคุณมีหน้าที่อะไรบางอย่างต้องทำแล้วรอคอยเงินเขาจะเป็นผู้สรรหาเงินมาให้คุณเอง แล้วถ้าเขาให้คุณทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นผู้ที่ต้องทำงานบางอย่าง คุณจะไปหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะไม่ฉันไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้ต่อรองไม่ได้คุณต้องทำไม่ว่าจะเหนื่อยยากขนาดไหนคุณต้องทำและห้ามฆ่าตัวตายเพราะคุณจะฆ่าตัวตายไม่สำเร็จนะคะ จะทุกข์จะยังไงคุณต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้นะเออถามว่าคนมีองค์เฮ้อชีวิตอยู่ยากเนอะก็ก็ยากแหละก็คุณลงมาล้างกรรมคุณลงมาช่วยคนคุณลงมาปฏิบัติสิ่งเพิ่มลงมาสั่งสมบุญบารมีคุณก็ต้องผ่านสิ่งเหล่านี้คุณก็ต้องมีมารผจญคุณก็ต้องมีอุปสรรคในชีวิตเยอะๆนะคะแล้วคุณต้องแก้ไขให้มันได้ผ่านพ้นให้มันได้ด้วยความเข้มแข็งในตัวคุณด้วยศีลบารมีในตัวคุณนั่นแหละคุณถึงจะสำเร็จผลบุญได้นะ ถ้าคุณลงมาสุขสบายคุณไม่ทุกข์ไม่เดือดไม่ร้อนไม่อะไรคุณจะไปถ้าสั่งสมบุญอะไรเพิ่มคุณจะไปวางอะไรได้ถูกไหมคะอ่าถ้าพูดถึงคนมีองค์ดังนั้นคนมีองค์ก็ ก็คือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือบางคนอาจจะไม่มีก็มีองค์ได้นะคะคือการสั่งสมบุญได้ แต่ส่วนใหญ่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือคือมีบารมีเก่าในอดีตที่ติดตามลงมาคุณได้ปฏิบัติมาหลายชาติหลายภพอ่ะมาภพภูมินี้คุณก็เพียรที่อยากจะสั่งสมบุญเพิ่มดังนั้น อริศัตรูทั้งหลายเนี่ยคุณจะต้อง ละวางอะค่ะคุณต้องชดใช้ให้เขาเขาเรียกว่าล้างกรรมอะค่ะ เออล้างกรรมยิ่งเร็วยิ่งดีคุณก็จะยิ่งบารมีสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะดังนั้นวิบากกรรมก็จะเยอะนะคะก็อย่าท้อแท้นะคะอืม เอ่อโดยดวงชะตาแล้วเนี่ยคุณมักจะเป็นคนที่ ในบ้านปลายนะบ้านปลายคุณจะมีชีวิตที่สุขสบายแหละค่ะ มีความสบายไม่สบายทางกายก็สบายทางจิตเขาเรียกว่าปล่อยวางทางจิตได้อยู่แบบสงบได้หรือบางคนก็อาจจะร่ำรวยเงินทองบางคนถ้าลงมาทำหน้าที่คุณก็จะมีเงินให้ทำหน้าที่และงานนั้นก็จะสำเร็จได้แต่คุณจะต้องไม่ย่อท้อคุณจะต้องมีความศรัทธา ศรัทธามั่นต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต่อพระพุทธองค์อย่าเขวอย่าเขวไปทางมารนะเพราะซาตานมันจำแรงเป็นเทพได้นะยุคนี้คุณต้องระมัดระวังตรงนี้ คุณจะมีเซนส์บางอย่างที่บอกคุณได้ว่า คนเนี้ยอยู่ใกล้ไม่ได้คนเนี้ยจิตคิดไม่ดีกับคุณคนเนี้ยไม่น่าคบหาคุณจะมีจิตสัมผัสตรงนั้นได้และชีวิตคุณมักจะเฉียดความตายมาหรือเกือบตายมาหลายรอบแต่ไม่ตายนะคะแต่ไม่ตายนะ จะจมน้ำจะเกือบจมน้ำตายก็ดีโดนฟ้าผ่าแล้วไม่เป็นอะไรดีโดนฟ้าผ่าปุ๊บอ่ารู้อดีตชาติได้อย่างเงี้ยคุณมักจะสามารถระลึกในเหตุการณ์ในอดีตชาติได้ไม่ว่าจะเป็นรูปรูปของความฝันหรือจากการปฏิบัติของคุณหรือองค์คุณให้คุณรู้ได้เองหรืออาจจะมีตาที่เปิดจากองค์คุณเปิดให้ก็ได้คือคุณจะล่วงรู้เหตุการณ์ในอดีตของคุณจะทั้งหมดหรือไม่ทั้งหมดก็อยู่ที่บารมีที่คุณสั่งสมนะคะคุณจะสามารถ ปฏิบัติแล้วความฝันหรือเห็นเทพเห็นนิมิตได้เห็นองค์ต่างๆเห็นสวรรค์เห็นนรกภูมิได้ เวลาที่คุณมีปัญหาทุกข์ร้อนใจเนี่ยบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่ามีพระอรหันต์ในอดีตการมาหาคุณเออนั่นแหละค่ะคือเขาจะมาสื่อถึงคุณว่าคุณเป็นองค์คุณเป็นบริวารเขาเหล่านั้นเขาตามดูแลคุณอยู่นะคะอย่าท้ออย่าถอยแล้วคุณจะปลอดภัยเนี่ยคุณจะมีนิมิตและคุณจะรู้ในสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ คุณมักจะต้องโดนคุณไสยไม่ว่าจะโดนกระทำจากคน หรือ โดนกระทำจากพวกหมอผีหรือลมเพลมพัดก็แล้วแต่เพราะว่าคนมีองค์ยุคนี้ เทพกับซาตานน่ะลงมาทำสงครามกัน ดังนั้นเขาจะอยากได้บริวารของคนที่เป็นเราองค์เทพมาเกิดเนี่ยเอาไปเป็นข้าทาสบริวารเอาองค์ไปเป็นเป็นทาสรับใช้เอาอำนาจขององค์น่ะไปใช้เพราะว่าซาตานน่ะมันอยากจะ มีทุกอย่างอยากจะปกครองทุกอย่างเหมือนมหาเทพเพราะฉะนั้นเขาก็จะแย่งของคนเทพไปดังนั้นคุณก็จะคุณก็จะจะจะมักจะต้องโดนสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณโดนสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้คุณตั้งมั่นสวดมนต์ปฏิบัติเยอะๆนะคะ ที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะรอดพ้นจากอำนาจมืดคุณไสยเหล่านี้ได้หรือไม่เขาก็จะพาคุณไปพบกับบุคคลที่เป็นองค์เหมือนกันและสามารถช่วยคุณได้หรือแนะนำคุณได้นะคะให้คุณสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นไปได้เสมอนะ อ่าลำดับต่อไปคุณจะมีอ่าอำนาจ ลึกลับบางอย่างอยู่ในตัวของคุณคุณจะรู้ของคุณเองได้นะคะว่าคุณจะเป็นคนที่ถ้าคุณจ้องมองใครแล้วอะคนจะกลัวคุณหรือถ้าคุณทำหน้าตานิ่งๆทำหน้านิ่งๆคนก็จะเริ่มเกรงคุณหรือถ้าคุณวาจาเป็นคนเปล่งออกไปเสียงคุณอาจจะดุคนเขาอาจจะเกรงคุณเออมันจะมีอะไรบางอย่างในตัวคุณนะคะ ที่คนจะไม่ค่อยอยากจะแหยมกับคุณสักเท่าไหร่นะจะรู้สึกยำเกรงคุณนะยำเกรงคุณ วาสนาของคุณนะที่สุดแล้วเขาจะนำพาคุณไปไปจรเจอกับคนที่มีองค์เหมือนกันเสมอเพื่อที่จะจับกลุ่มกันทำงานร่วมกันช่วยเหลือกันให้คำแนะนำแก่กันได้นะคะ คุณอย่าไปโมโหใครนะคะคุณจะเป็นคนที่ไม่ไม่โมโหง่ายเป็นคนที่พูดน้อย พูดน้อยเป็นคนฉลาดเป็นคนเรียนรู้เร็วนะคะเป็นคนที่โลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงชอบฉายเดี่ยวมากกว่านะคะเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ชอบให้ใครมาวอแวร์ไม่ชอบอะไรง้องงแงงแงงอะค่ะเป็นคนที่ทำอะไรทำเร็วทำอะไรต้องเสร็จเร็วและมีหลักการมีการวางแผนชีวิตที่มันมั่นคงนะคะไม่ทำอะไรเหลาะๆแหละๆนะเป็นคนที่เวลาสาปแช่งใครก็ดี เออ เออมันจะเป็นจริงตามนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปสาปแช่งใครนะคะบางครั้งกรรมมันอาจจะเข้าร่วมคุณได้ปล่อยวางให้เป็นวิบากกรรมของเขาไปเองนะคะจิตของคุณจะเป็นผู้มีความเมตตาและอภัยทานได้คุณจะปล่อยวางได้นะคะใครทำร้ายหรือทำลายอะไรคุณได้ที่สุดแล้วคุณจะก้าวข้ามอุปสรรคความทุกข์ได้และจะวางจิตได้ นะคะเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีสม่ำเสมอและไม่ต้องห่วงนะคะใครใครทุกข์ร้อนหน่อยมาหาคุณแค่นั้นแหละค่ะโอ้ยมีเงินมีทองทรัพย์สินเท่าไหร่ช่วยเขาหมดช่วยจนตัวเองเป็นทุกข์นั่นแหละค่ะและที่สุดแล้วคุณก็จะพึ่งพาคุณได้ยากยากนะคะแต่คุณจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้ คุณจะเป็นคนที่ช่วยเหลือทุกคนนะคะให้คำแนะนำกับทุกคนได้อะ แต่ยามคุณทุกข์อ่ะคุณหาใครช่วยเหลือคุณนี่ค่อนข้างจะยากมากๆนะยากมากๆอืม อ่า คุณจะเป็นคนที่อาจจะโยกย้ายบ่อย โยกย้ายถิ่นฐานบ่อย เปลี่ยนงานบ่อยนะคะ ไปที่ไหนก็เหมือนเป็นสมรภูมิเป็นจุดๆอะค่ะ เหมือนไปทำหน้าที่เป็นจุดๆ สร้างจนเสร็จเสร็จแล้วก็เป็นผู้ละวาง เป็นผู้จากไป เป็นผู้ยกให้ผู้อื่นเสมอนะคะ นั่นคือคุณลงมาสั่งสมบุญบารมีของคุณนะ อ่า อันดับต่อไปคุณจะเป็นคนที่ มีคู่ยากยากยากมากนะคะ ถ้าคุณเป็นนางต้องห้ามหรือนายต้องห้ามก็แล้วแต่นะคะ หรือว่ามีคู่เก่าของคุณอยู่แล้วเนี่ย เขาจะปัดคู่ของคุณออกไปให้หมดหมด แต่ถ้าคุณลงมาเพื่อที่จะเหมือนกับสั่งสมบุญเพิ่มอย่างเดียวเนี่ย เขาอาจจะให้คุณมีคู่ครั้งหนึ่งแล้วให้คุณไม่สุขสมหวังในความรักอะค่ะ ให้คุณแค่เข้าใจชีวิตความทุกข์แล้วให้คุณปล่อยปล่อยวาง ปล่อยวางได้ ละทิ้งจากกิเลสของกามราคะได้นะคะ นอกเสียจากว่า ถ้าคุณอธิษฐานคู่หรือมีคู่ที่จะร่วมลงมาทำหน้าที่กับคุณเนี่ย อันนั้นคุณจะมีคู่ได้ เอ่อ แต่ว่าการจากที่การที่คุณจะเจอเจอสมหวังในคู่ได้คุณต้องผ่านบททดสอบ โคตรจะหนักหน่วงนะคะ ทั้งคู่เพื่อที่จะดูว่าเหมาะสมกับคุณไหมในการที่ลงมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย บารมีเทียบเท่าถึงกันไหม ศีลเทียบเท่าถึงกันไหม เหมาะสมแล้วหรือยัง <laughs> นั่นแหละค่ะ เขาจะคัดแล้วคัดอีกเฟ้นแล้วเฟ้นอีก ดังนั้นการมีคู่ของคุณมันก็จะค่อนข้างยากมากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีคู่ในอดีตชาติประกบคุณติดอยู่แล้วนะยากนะคะ ยากเข้าไป <laughs> ไม่มีทางที่จะมีได้นะคะ ก็อย่าไป อย่าไปอะไรยึดมั่นในความรักมันเยอะ ยิ่งถ้าคุณลงมาทำหน้าที่บางอย่างเฉยๆหรือเรียนลงมาล้างกรรมน่ะ เอ่อคำว่าล้างกรรมหรือทำหน้าที่เนี่ยมันไม่ได้เอาความเป็นคู่ลงมาอยู่แล้วนะคะ อืม ชีวิตอย่างที่บอกคุณจะมีปาฏิหาริย์เสมอนะ ให้แคล้วคลาดเสมอ จะตายจะตายแล้วก็ไม่ตาย เออ เงินไม่มีใช้แล้วอะอยู่ดีๆมันก็มีเงินเข้ามาให้คุณ ไม่เคย ไม่เคยจะถูกหวยเลย อยู่ดีๆก็ถูกหวยให้คุณสามหมื่นบาท ให้คุณได้จ่ายค่าบ้าน ให้คุณได้เป็นอยู่ยารักษาโรค มันจะมี มีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์ในชีวิตคุณให้คุณรอดได้ตลอดนะคะ แค่นั้นเอง อ่า คุณเป็นคนอาจจะเป็นคนที่ชอบ ชอบคุยอยู่คนเดียว <laughs> พูดอยู่คนเดียว จริงๆคุณไม่ได้พูดคนเดียวหรอกค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่สามารถสื่อกับองค์ของคุณได้ อ่า อาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่หลายๆคนแม่หมอเชื่อว่าสื่อสื่อสารกับองค์ของคุณ เทพของคุณได้ แล้วคุณก็อาจจะคุยเล่นอะไรกับเขา หรือเห็นผี เห็นในภพภูมิอื่นที่คนอื่นเขาไม่เห็น แล้วคนอื่นเขาก็หาว่าคุณน่ะ วิกลจริต บ้า ไอ้นี่บ้า อะไรก็ไม่รู้ ไปเรื่อย <laughs> ถูกป่ะ แต่จริงๆคุณไม่ได้ไปเรื่อย คุณเห็นคุณพูดได้ แล้วคุณก็จะไปเจอเจอคนที่เหมือนคุณเองแหละค่ะ จะเข้าใจและพูดคุยกับคุณได้ คุณมักจะมีนิมิตเห็นเหตุการณ์พวกภัยพิบัติต่างๆได้ หรือจะไปจรเจอกับคนที่ คนที่เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกับคุณนะคะแนะนำกันช่วยเหลือกันให้พาไปในที่ที่ปลอดภัยได้ สังเกตนะ คุณจะรู้ได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวน้ำมันจะท่วมแหละ เดี๋ยวไอ้คนเนี้ยมันจะคิดไม่ดีแหละ ไอ้นั่นน่ะมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ ไอ้นี่แหละมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ คุณจะรู้ได้ คุณจะรู้ได้ล่วงหน้า มันเป็นบารมีญาณเก่าคนหนึ่ง สองก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคอยคุ้มครองและดลบันดาลให้คุณรู้ได้อีกหนึ่ง นะคะ อันดับต่อไปก็คือ คุณจะเป็นคนหน้าไม่แก่ <laughs> หน้าไม่แก่กว่าวัยนะคะ เป็นคนที่ต่อให้คุณเครียดขนาดไหน หน้าตาคุณก็จะดูผ่องใสนะคะ และจิตใจคุณก็จะเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ ที่สำคัญคุณไม่ชอบง้อใคร ไม่ คุณจะเป็นคนเขาว่าหยิ่ง ยิ่งในศักดิ์ศรีมากๆ ทรนงในตัวเองมากๆ ยิ่งเป็นองค์ใหญ่ๆเท่าไหร่แบบระดับ ระดับมหาเทพหรือคล้ายๆแม่หมอขึ้นไปนี่อย่าเชียวนะคะ อะไรแบบเนี้ย เอ่อ พูดไม่ดีหรือสะกดไม่ดีนี่คุณจ้องกลับนี่สายตาพิฆาตกลับได้เลย แล้วคุณก็อาจจะไม่แลไม่สน คุณเป็นคนที่ถ้าหักดิบก็คือหักดิบเลยอะแต่ก่อนจะหักดิบแบบคุณจะอภัยทานให้ถึงที่สุด และส่วนใหญ่คุณจะอภัยให้คนไม่ถึงสามครั้งหรอกค่ะ เต็มที่ก็สามรอบ รอบแรกอะไม่รู้ความไม่ว่ากัน รอบที่สองอาจจะไม่ได้เจตนา รอบที่สามคือความตั้งใจนี่คุณจะหันหลังให้ แล้วเวลาที่คุณหันหลังให้ใครนี่คือหันหลังเลยนะ ตัดจบโชะเลยอะเขาเรียกว่าเป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ เป็นคนที่เด็ดขาด อืม เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไง คำพูดวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ วาสนาคุณเนี่ยไม่ไม่ต้องห่วงนะ คุณจะเป็นคนชอบทำบุญ ชอบทำบุญ ชอบไหว้พระ ชอบ อ่า อยู่กับสัตว์ อยู่กับธรรมชาติ อยู่ในที่โปร่งๆ ที่สบายๆ ชอบปลีกวิเวกนะคะ เอ่อ ที่สำคัญนะคุณสังเกตนะ เด็กๆ เด็กๆน้อยๆ เด็กทารกนะมักจะชอบจ้องมองคุณ มักจะชอบเข้าหาคุณ เพราะว่าเด็กที่เขาจิตบริสุทธิ์อะ เขาจะเห็นอะไรในตัวคุณที่ ที่คนอื่นเขามองไม่เห็นนะคะ อ่า แล้วก็สัตว์ สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็จะชอบมาหาคุณนะคะ ใครที่คิดร้ายกับคุณนะสะท้อนกลับไวมาก และที่สำคัญบางทีคุณจะมีความรู้สึกว่า เหมือนคุณเป็นหุ่นกระบอกอะค่ะ แล้วมีองค์อะไรก็ไม่รู้มาใช้คุณอะใช้ร่างของคุณในการทำงานอะอะอย่างแม่หมออย่างเงี้ยทุกวันเนี้ย แม่หมอแทบจะไม่ได้มีอะไรของตัวเองนะไม่รู้ว่าร่างกายจิตใจนี่ของตัวเองอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเวลาจะพูดอย่างเงี้ยองค์เขาก็เป็นคนมาพูด เวลาจะทำอะไรเนี่ยองค์เขาก็เป็นคนมาทำจนคุณบางทีคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดน่ะคุณจะรู้สึกว่าอาจวันนี้มันไม่ใช่ตัวฉันนะนี่มันไม่ใช่จิตใจฉันนะมันไม่ใช่ความคิดฉันแต่ฉันถูกบังคับให้ทำอยู่อะ นั่นแหละค่ะเขาอาจจะใช้ใช้ร่างของคุณน่ะในการลงมาทำงานอะไรบางอย่างร่วมกับคุณ หรือบางคนอาจจะ อ่าเขาเรียกว่ากำลังมีเคราะห์หนักอ่ะถึงชีวิตอาจจะถึงฆาต แต่เขาอาจจะ เคยอธิษฐานกับคุณร่วมกันมาว่าเราจะมาทำบุญร่วมกันต่ออายุให้แก่คุณและร่วมทำบุญด้วยกันบางคนอาจจะ เป็นหมอดูฟรีตลอดชีวิตนั่นคือการทำบุญ การทำบุญของคุณและเขาและองค์เทพร่วมกันแบบนั้นก็ได้นะคะคุณจะมีหน้าที่ หน้าที่สำคัญบางอย่างที่คนอื่นเขาไม่เข้าใจคุณน่ะ อยู่แล้วที่สำคัญน่ะคุณจะเป็นคนที่ ถ้าองค์มาอยู่กับคุณเยอะๆนะคุณจะเป็นคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนคนเหมือนคนหลักลอยอ่ะเหมือนคนเหมือนคนบ้าคนสติควบคุมสติไม่ได้อย่างนั้นไม่ต้องกลัวนะคะบางทีองค์อ่ะหนักเกินไปแล้วเขาแย่งอ่ะแย่งตัวคุณอ่ะแย่งใช้ตัวคุณอ่ะตื่นเต้นที่ที่มีร่างให้มนุษย์ให้ใช้ให้ใช้ได้อ่ะ โดยไม่ได้ดูว่าสภาวะจิตของคุณอ่ะบารมีของคุณจะควบคุมได้ไหมมันก็เลยทำให้คุณควบคุมตัวเองไม่ได้ สิ่งที่คุณจะทำคุณอย่าวิตกอย่ากังวลนะนั่งทำสมาธิเยอะๆนะคะนั่งทำสมาธิเยอะๆจุดธูปสามดอกหน้าหิ้งพระของคุณบอกกับองค์ของคุณถ้าคุณบูชาองค์ไหนองค์พระแม่กวนอิมเหรอองค์พระสังกัจจายเหรอองค์พระแม่อุมาเหรอบ่งบอกองค์เขาว่า ตอนนี้สภาวะพลังงานลูกยังไม่พร้อมบารมียังไม่ถึงขอองค์ใหญ่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งมาขอให้ถอยห่างออกไปก่อนแล้วคุณก็เร่งปฏิบัติสมาธิจนกระทั่งพลังคุณมีพอเดี๋ยวเขาก็จะกลับเข้ามาใหม่นะคะนั่นจะทำให้คุณสามารถรักษาสมดุลอำนาจ อำนาจระหว่างคุณกับองค์ของคุณได้ อย่างแม่หมอครั้งหนึ่งก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะนี่ก็เล่าให้ฟังเพราะแม่หมอผ่านตรงนั้นมาเนาะเออครั้งหนึ่งองค์ท้ายสวยหกสิบองค์อ่ะเข้ามาพร้อมกันนะแม่หมอรู้เลยว่าไม่มีสติแล้วเหมือนคนเหมือนคน เหมือนคนบ้าไปเลยอ่ะเออไม่ไม่รู้อะไรแล้วไม่สามารถควบคุมร่างกายจิตใจความคิดตัวเองได้จนองค์ยี่อ้วงองค์มหาเทพบอกว่าถอยออกไปก่อนยังรับไม่ได้หกสิบองค์ก็ต้องถอยออกไปค่ะแล้วแม่หมอก็ต้องเริ่มปฏิบัติสมาธิอย่างหนักหน่วงวันละสิบสองชั่วโมงปฏิบัติไปเลยเขาจะบังคับให้คนปฏิบัติเองคนไม่ต้องไปเถียงนะคะเขาให้ถือศีลอะไรก็ถือไป พอปฏิบัติไปเสร็จปุ๊บจนบารมีเราถึงนะเขาก็จะบอกว่าอ่ะกลับเข้ามาได้นั่นคือเราสามารถที่จะควบคุมพลังงานขององค์เราได้เราก็จะ จะจะไม่รู้สึกอึดอัดอะค่ะกับการที่เราจะอยู่กับองค์เราหรือคุยกับองค์เราได้นะ อันนี้เป็นแนวทางสำหรับหลายๆคนเนาะจริงๆถามว่ามันยังมีมีอะไรเยอะแยะกว่านี้ไหมสำหรับคนที่ลักษณะคนมีองค์โอ้ยมีอีกเยอะแยะเลยค่ะแต่แม่หมอก็บอกคร่าวๆตามนี้ค่ะถ้าคุณเป็นหนึ่งในที่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะก็ลองก็ลองฟังฟังนะแล้วลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณดูเนาะโอเคนะคะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ